Classic.
อ่ะ Creator กับ Classic ครับ ผู้ชนะ จะไปเจอกับ Innovation นะที่เพิ่งแพ้บันนี่มาในรอบ winner เมื่อกี้ ให้ Innovation แก้มืออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูว่า Creator จะแก้ตัวได้ไหม หลุดขอไปแก้ตัวกับ Innovation Creator ครับ อยู่ในส่วนของ Blue Terran นะฮะ ขวาบนของแผนที่ครับ ส่วน Classic ครับ Red Protoss ซ้ายล่างของแผนที่ครับผม ฮะ Creator Blue Terran เนี่ย พอ Blue แล้วติดเป็น Terran แล้ว คือในหัวมันมีแต่ Terran ไปหมดเลยเว้ย หันไปทางไหนก็มีแต่ Terran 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 Creator Blue Protoss ขวาบนครับผม ลวน นี่จะลวนทุกคู่ไม่ได้ โอเคครับ ต้นเกมมาตอนนี้ก็ scout กันแบบ ไหนเล่นอะไร คือพอ Protoss แบบเจอ Protoss มันจะเป็นผู้ดีเจอกันไหนเล่นอะไรขอดูหน่อย เราเล่นด้วยนะ เราเล่นบ้างแบ่งกันเล่นนะ นี่อย่าแบ่งกันเล่น ตายครับผม Stalker วิ่งเร็วกว่า เสียไป1 worker แหละ เป็นช่วงของการ scout ครับ ทุกอย่างแทบจะเท่ากันหมดเลย แล้วคือมันเป็น Protoss เจอ Protoss อ้าวตอนแรกพี่บอกจืดสุดน่าจะเป็นทีเจอทีนะพี่ต้นเกมผมว่าเป็น Protoss แบบรุ่นเก่าเจอกันอะ Protoss ที่ไม่เล่นเร็วอะ ใช่ไหมผมก็จะฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มเป็น Zerg เลย ฟาร์มเป็น Zerg เลย ฟาร์มกันต่อไปแต่เราเห็น tech แล้วเราเห็นแล้วเห็นอะไรครับเห็น Blink Stalker ครับ ช่วงนี้ก็ เราเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปก่อน จุดอ่อน Creator หัวร้อนแล้วชอบอารมณ์หลุดเกมนี้แม่งห้ามหัวร้อนเลยเว้ย แบบไม่สามารถใช้ สัญชาตญาณได้มันใช้ได้แหละแต่สุดท้ายคือการ prediction ด้วยเหตุด้วยผล ทุกๆอย่างแบบ คุณ harass เขาแบบนี้เดี๋ยวเขาต้องเลื่อนไป way นี้ต้องมาดักเขาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันผมว่า มันมี way ที่จะ เกิดขึ้นอยู่พอ predict ได้บ้าง เอาแล้วเข้ามาครับ harass แนวโนไลครับคลาสสิกทำได้ดุอ่ะ ได้ไป3นะโอ้แต่อันนี้ก็หิวครับ ทางฝั่ง Creator ก็มาเคลียร์กันเร็วฮะ แล้วเป็นการ เขาเรียกว่าโชว์ micro โชว์ micro Classic ได้เปรียบกว่าหน่อยตรงที่มี shield bat แปะหลังนะแต่ Creator ครับก็เอา Adept Psionic Transfer Run by เข้ามาเหมือนกันนะได้คืนไป4 worker ครับ แล้วก็น่าจะต้องจ่ายหมดแล้วล่ะน่าติด cooldown โอ้โหมี blink ดัก ตาย เอาครับคลาสสิกเหมือนจะเคลื่อนทัพมาทางซ้าย blink หา น่าจะเช็ค proxy แหละ Protoss เล่นกับ Protoss มันระแวง proxy กันอยู่แล้ว เอาละครับ นี่คือฟาร์มแข่งกันจริงๆนะผมก็เลยแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงดีเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนต่างฝ่ายต่างแบบพยายามจะคุม map แต่ก็สู้ถ้าไม่มั่นใจก็กลับมาอะไรเงี้ยสู้ด้วยหน่วยย่อยกันทีละตัวสองตัวเข้าไปฮาลา รูปเกมตอนนี้มันยังสูสีกันอยู่แต่ Creator ดูเหมือนจะบุกขึ้นมาแล้วครับอ่ะโอเคเป็นสงคราม Stalker และ set fight กันมาจังหวะนี้ force field คนที่ได้เปรียบคือใครครับถ้าดูตอนนี้เป็นทางฝั่งคลาสสิกครับพยายามจะโถมเข้าใส่ พยายามจะโถมเข้าใส่ยังไงไม่มีการเล่น shield แล้วนะ แต่คลาสสิกมี Immortal กับ Archon อยู่ครับสุดท้ายฮะโดนเคลียร์ Archon ทิ้งไป โดนเคลียร์ Archon ทิ้งไปแล้ว Zealot ก็พยายามจะวิ่งออกมาตันหน้าเอาไว้ให้ครับ Creator ก็ blink ยัดเข้าใส่ไปที่ Immortal ครับแต่ Immortal ก็ยังยืนไหวอยู่ครับกลายเป็นก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ทางฝั่ง Creator ก็พยายามจะเติมของเข้ามาเรื่อยๆสุดท้าย Immortal มา2ตัวน่าจะต้องหนีก่อนแล้วหรือเปล่า Immortal มา2ครับแล้ว blink เข้าใส่มาโฟกัสยิง single target ค่อยๆไล่สุดท้ายได้ Immortal ไป1ตัว ได้ Immortal ไปอีกตัวครับโอ้โหแต่จ่ายเยอะมากๆเลยครับ Creator ครับเพื่อ Immortal ครับ จ่ายหมดเลยครับ G ไหม G ไหมยังไม่ G ใช่ไหมได้เดี๋ยวเราไป มาไปไหมครับคลาสสิกหรือว่าจะฟาร์มรอ Creator ซ่อมฮะคนมันใจดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ฟาร์มรอซ่อมก็แย่แล้วมันต้องกระทืบแล้วจังหวะนี้ เสียงนาคอมต้องมามันต้องขยี้ เอายกลำอีสปอร์ต G เลยครับเอาแล้วเฮ้ยอ๋อโอเคมันเป็นหูฟังมีสายฮะไม่สามารถโยนได้ครับ โอเค เดี๋ยวรอห้องเกม2กันสักครู่หนึ่งครับ ฟาร์มแล้วก็เขาเรียกฟาร์มวัดผลตัดสินกัน1 fight เกมนี้บทสรุปของเกมแรก โอเคครับ เกมที่ 2 ครับ ในคู่ที่ 4 นะฮะ ก็จะเป็นคู่ของผู้แพ้หาผู้ชนะไปแก้ตัวอีกรอบหนึ่งครับ ใน Final Match กับ Innovation ที่รออยู่นะครับ Creator กับ Classic ครับ โดยที่ Classic ออกนำ map แรกไปก่อนนะครับ อยู่กับ map ที่ 2 ครับ g e s w e n กับ Creator ฮะ Blue Protoss ซ้ายบนของแผนที่ครับ แล้วก็ Classic ครับ Red Protoss ขวาล่างของแผนที่รอบนี้พูดไม่ผิดละ <laughs> ในหัวจะมีแต่ Terran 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 หันไปทางไหนก็มีแต่ Terran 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 ที่เข้ารอบไปก็ Terran นะสรุปกลุ่มนี้ก็ยังมี Terran เข้าไปครับ เราต้องมาลุ้นครับ เพราะว่าสองคนนี้เป็น Protoss สุดท้ายแล้วฮะ สุดท้ายจริงๆนะ โอเคครับ หาอะไรคุยกันต้นเกม ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไร มี Stalker มี warp gate tech warp gate แล้วโถม Stalker ยับยับทั้งคู่เลยฮะ เปิด2 gate 2 gate 1 2 gate 1 core 2แก๊ส เดี๋ยวก็ขึ้น Twilight Council uplink Stalker เนี่ยเป๊ะเลยนี่ Twilight Council มาแล้วคลาสสิก แต่ Creator เลือกสร้าง sentry ครับ มาป่วนก่อน ป่วนด้วยการแปะ pylon ไว้ ทำให้ expand ช้าไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย เล่น Dark Templar ว่ะ คลาสสิก เอาละครับ มาทักทายก่อนครับ ยังไงเจอ force field set เอาไว้ก็ต้องเอาตัวรอดกันออกมาก่อน พยายามเล่นกันเร็วฮะ เพราะว่ามี proxy pylon ไว้ประมาณ 9 นาฬิกาของแผนที่ครับผมทางฝั่งคลาสสิก ผมต่อไหมเซอร์ไพรส์อ๋อ เดี๋ยวจะมี DT Creator ขอ pause ครับ <sighs> ถอนหายใจหนึ่งรอบ <laughs> พอตั้งสติขอพอตั้งสติ เพราะว่าถ้า Creator แพ้เกมนี้คือหลุดเลยนะฮะ อุ้ย pause ยาวเลยผมเห็น อ่ะ กลับเข้าสู่เกมครับ ตอนนี้ผ่านไป 4 นาทีฮะ เป็นทางฝั่งคลาสสิกครับ ขึ้นมาแซวๆตรงนี้ฮะ Adept Psionic Transfer เข้ามา หวดไหมหวดไปหนึ่งหวดไปสอง ได้น่าจะได้แค่สองว่ะได้ไปสามครับ หลักๆคือ Dark Templar มาแล้ว ไม่รู้ Creator เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นว่ะ ไม่ได้สังเกตว่ะ เหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็นแล้วครับ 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 โดนแล้วครับ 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 หนักๆไปเพราะไม่มี observe ไม่มี Oracle อย่างนี้ยาวๆยาวๆ ต้องรีบสร้าง observe มาเลยครับ Creator ได้ไป6นะ โอเค ทางฝั่งคลาสสิกรอกันแล้วครับ แปะ shield bat ก่อน แล้วก็อัพ blink ให้กับ Stalker Creator จะสวนแล้วเพราะคิดว่าเขา rush ไป DT แบบนี้ น่าจะมี army น้อยครับ ซึ่งเขาคิดถูกนะเพราะว่า army ของคลาสสิกอะมีแค่ 20 unit เท่านั้น อ้าว แต่ว่า Prism บินผิดทางแบบนี้ ขออีกหนึ่งคลิก โอ้โห Creator โคตรพลาด ถ้ามี Warp Prism ผมว่าโคตรได้เปรียบอะมันจะเติมของได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เลยไม่มีอะไรเติมของแล้ว Archon มาจังหวะนี้อ้าวอ้าวอันนี้ก็หลุดเหมือนกัน นี่ก็หลุดเหมือนกัน แต่ดีที่มันถึก แต่ดีที่มันถึก shield อุ้ยเปิด shield overcharge ทัน เปิด shield overcharge ทันต้องยิง shield bat ก่อนครับ ทางฝั่งคลาสสิกก็ all in probe ออกมาจังหวะนี้มี force field ฮะให้ probe กระจายตัว แต่ก็ดูเหมือนทางฝั่งคลาสสิกจะชนะ fight นะครับ ยังดีฮะที่จ่ายกันไวครับ เอาแล้วก็มีตรงนี้ออกมาอีกฮะ หน้าบ้านเคลียร์ Creator บุกไม่เข้า แล้วดู probe ช่วยกันครับ probe ช่วยกัน แล้วมี Stalker ก็ run by เข้ามาได้ครับ ขึ้น ramp มาแล้ว ขึ้น ramp มาแล้ว ต่างฝ่ายต่างจ่าย worker กันนะ นี่ก็ blink trade shield ออกมา blink trade shield ออกมา ยับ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 เลย จะไปเติมต่อหรือว่า ไปเติมต่อหรือว่ากลายเป็น Creator ฮะ เสีย worker เยอะกว่าแล้วนะ เสีย worker เยอะกว่าแล้ว worker แทบจะไม่เหลือแล้วครับ แล้วก็เสียอีกหนึ่ง warp Prism เหมือนจะมอบเลยฮะอาลามอม Creator ค้างไปแล้ว เน็ตน่าจะไม่ดี จังหวะเน็ตไม่ดี โอ้โหสวย โอเค เป็นทางฝั่งคลาสสิกครับ เข้าไปเจอกับ Innovation ใน Final Match ครับผม